โยกันนะ ระหว่าง Facebook ก็ได้อาจจะเป็นโซเชียลมีเดียตัวอื่น ซึ่งบางท่านอาจจะเก่งกว่าผมอีก แต่ถ้าเราไม่มีศูนย์รวมเนี่ย มันก็จะรวมกันไม่ได้ เอาใส่รหัสข้างล่าง รหัสผ่านนี้ก็1 2 3 4นะครับ เหมือนกันหมดแล้วท่านไปเปลี่ยนเอาเอง เข้ามาแล้วพอเข้ามาพบ มีก่อนผมกำลังพัฒนานะให้เว็บตัวนี้เปิดได้ใน โในเบราว์เซอร์อื่นๆแล้วในแท็บเล็ตด้วย รูปก็จะโชว์แบบนี้นะครับ โชว์อยู่ด้านข้าง ผมก็เลียนแบบ Google นะเขียนเองเลย ทำงานไปมันปะทะกับปัญหาอะไรก็ เอามาศึกษาเรื่องนั้น อย่าไปศึกษาทุกเรื่องไม่มีเวลาหรอกครับความรู้เยอะเหลือเกิน ตอนนี้ผมอย่างเนี่ยผมได้นะเขาก็ขยัน ผมรู้ได้จากการเข้าไปดูตรงเว็บออนไลน์ ตรงช่องตรงนี้นะครับ อยากจะให้ท่านใส่เฟซอยากได้เฟซบุ๊กอย่ามาติดตามเฟซอยู่เฉยๆไม่ได้ ก็ลงชื่ออะไรก่อน พอได้ยังไงก็เอา URL มาใส่ตรงนี้ เพื่อที่ผมเนี่ย ซึ่งเป็นคนเขียนโปรแกรมผมอยากรู้ภาษาไปอีกอย่างเงี้ยเราต้องใช้แบบนี้นะครับ ก็คงจะมีเรื่อง มีข้อมูลนะครับ เราจะดันให้มันเสร็จในภายในเที่ยงเนี้ยเราก็ต้องมีเหมือนกันในส่วนนั้น แต่ที่เน้นๆส่วนนี้เราก็ต้องมี มันเหมือนกับเรือที่จะ พายไปสู่ฝั่ง ของในเรือเนี่ยก็คือทักษะก่อนๆเนี่ยเราก็ต้องมีแต่ถ้าไม่มีเรือเนี่ยของต่อให้ดี
เราจะเข้าในใบงานที่ 5.1 กับ 5.2 นะครับ ผมขอเรียนชี้แจงนิดนึงในเรื่องของหลักสูตรอบรมผู้ในการโรงเรียนนะครับ ใช้เวลา 6 ชั่วโมงนะครับ 1 วัน ที่ให้อาจารย์ไปแล้วนะ ตารางก็จะเป็นแบบ 1 วัน